มีคนบอกว่าอย่ากินเลยนะยาลดไขมัน โดยเฉพาะยาลดไขมันกลุ่ม statin กินแล้วผลข้างเคียงเยอะ ผลข้างเคียงของยากลุ่ม statin นะคะมีอยู่ 4 อย่างค่ะ นั่นก็คือ 1 อาจจะทำให้เกิดความผิดปกติเกี่ยวกับกล้ามเนื้อที่เจอได้บ่อยก็คืออาการปวดกล้ามเนื้อ แต่ที่เจอบ่อยกว่าก็คือไม่ได้มาจากยาค่ะ มาจากการใช้งานของเรานี่แหละ ไม่ได้กินยาก็ปวด ดังนั้นถ้ามีอาการปวดกล้ามเนื้อหลังกินยา statin โดยเฉพาะจะต้องเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์แรกหรือไม่เกิน 1 เดือนนะ อันนั้นก็อาจจะเชื่อได้ว่าเกี่ยวกับยาจริงๆค่ะ แนะนำให้กลับไปพบแพทย์นะคะ แต่มันก็จะเจอที่แบบรุนแรงจริงๆ อันนั้นต้องเจาะเลือดดูนะ ถ้ามีค่า creatine kinase สูงมากๆ อันนั้นอาจจะถึงขั้น rhabdomyolysis หรือกล้ามเนื้อสลายได้ ซึ่งก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ค่ะ อย่างที่ 2ทำให้เกิดตับอักเสบได้ค่ะ แต่เจอได้น้อยมากๆ ในปัจจุบัน FDA ก็เลยบอกว่าไม่จำเป็นต้องตรวจค่าตับไปตลอดนะคะ จะตรวจก็ต่อเมื่อมีอาการที่บ่งบอกว่ามีภาวะตับอักเสบเช่นคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องตัวเหลืองตาเหลืองค่ะ ซึ่งถ้าใครมีอาการเหล่านี้ก็ไปพบแพทย์เขาก็จะตรวจค่าตับให้นะคะ ถ้าค่าตับสูงเกิน 3 เท่าขึ้นไป อันนี้ก็ต้องหยุดยาค่ะ อย่างที่ 3 มีโอกาสทำให้เกิดเบาหวานได้ค่ะ โดยจะเจออยู่ที่ประมาณ 9-12 คนต่อ 1,000 คนต่อปีนะคะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยนะ แล้วในคนที่กินยาลดไขมันอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเสี่ยงเบาหวานอยู่แล้วค่ะ ด้วยว่ามันเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การใช้ชีวิตนะคะ ถ้าเรากินยา statin แล้วไม่ได้ปรับพฤติกรรม มีโอกาสจะเป็นโรคเบาหวานได้จริงค่ะ แต่มันก็ยังมีประโยชน์มากกว่าโทษนะ ยังไงก็ต้องเทียบกันดูว่าระหว่างคนที่ไขมันในเลือดสูงแล้วตามไปดูที่ไม่ได้กินยา statin ในอนาคตคิดว่าคนนั้นก็น่าจะเป็นเบาหวานเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดโรคเบาหวานได้สูงกว่าการกินยา statin ก็ได้ค่ะ และอย่างสุดท้ายที่เขาพูดกันเยอะนะคะ ก็คือทำให้สมองเสื่อมค่ะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะมันจะมีบอกแค่ว่าทำให้เกิดอาการหลงลืมชั่วคราวค่ะ ไม่ได้เป็นผลกระทบในระยะยาวนะคะ ถ้าหยุดยาแล้วก็จะดีขึ้นได้ค่ะ ดังนั้น statin ไม่ได้ทำให้เกิดสมองเสื่อมในข้อมูลที่มีปัจจุบันนะคะ จะเห็นได้ว่ายากลุ่ม statin มีผลข้างเคียงเหมือนกับยาตัวอื่นๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเห็นได้ว่าตัวเลขมันก็นิดเดียวเนาะ ถ้าเทียบกับประโยชน์ที่จะได้ก็คือป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด เช่นโรคหัวใจ โรคสมอง ดังนั้นถ้าในคนที่มีไขมันในเลือดสูง หรือมีความเสี่ยงอื่นๆ แล้วคุณหมอพิจารณาให้กินยา แนะนำว่าให้กินนั่นแหละดีแล้ว แต่ถ้ากินแล้วมีผลข้างเคียงตามที่กล่าวมา ก็รีบกลับไปพบแพทย์นะคะ จริงๆแล้วข้อมูลตรงนี้มันค่อนข้างเยอะแล้วก็ยาวมาก ใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูคลิปในช่องของเราได้เลย มีคลิปอธิบายละเอียดละเอียดกว่านี้อีก